วันนี้เราจะมาดูวิธีการผสมดินกับแกลบนะคะ ว่าช่างเขาทำยังไงก่อนที่จะมาเป็นก้อนดินเนี่ยค่ะ อ่าถามช่างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวช่างกำลังผสมแกลบกับดินอยู่นะคะ
ก็
ช่างคะวิธีแรก ก่อนที่จะมาเป็นก้อนดินเนี่ยค่ะทำยังไงคะ
ก็ต้องแช่ดินไว้ก่อนครับ ประมาณสามชั่วโมงครับ เพื่อที่จะให้ดินมันนุ่มก่อนครับ หลังจากนั้นค่อยใส่แกลบเข้าไปครับ เพื่อที่จะปรับระดับความเหนียวข้นของดินฮะ แล้วก็ยึดเกาะดินไม่ให้มันแตกครับ
แกลบกับดินนี้ เราจะใช้หนึ่งต่อหนึ่งไหมคะ
หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้เหมือนกันครับ แต่มันจะเปลือง
เปลืองอะไรคะ
เปลืองแกลบครับ
อ๋อ เปลืองแกลบนะคะ แล้วเอ่อ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเขาใช้ได้แล้วอะค่ะ
ก็ถ้าเราจะเอากับปริมาณนะครับ ก็จะเป็นถ้าบ่อขนาดนี้นะครับ ก็จะประมาณอยู่สองกระสอบนะครับ แล้วก็เราก็ปรับดูว่ามันเข้ากันหรือยัง ถ้าเหนียวขนาดนี้นะครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ
อ่าดูดูก้อนนะคะ
คือใช้ได้
แกลบกับดินผสมกันแล้วนะคะอือฮะ
แกบกับดิน แต่ถ้าเป็นยังเหลวๆแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นรูปไม่ได้นะครับ
อันไหนคะ
เวลาทำก้อนครับ คือมัน
อ๋อก็คือค่ะ
เหลวไปครับ
ก็สรุปนะคะ เราก็จะแช่ดินแล้วก็แช่ดินสามชั่วโมง เสร็จแล้วก็แกลบลงเหยียบย่ำย่ำย่ำแล้วก็มาเทสดูเทสดินกับแกลบนะคะ ที่มันผสมกันเรียบร้อย ถ้ามันยังเป็นน้ำอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้เนาะนี่นะคะ แบบนี้ใช้ได้นะคะ ลองสัมผัสด้วยมือนะคะ เนี่ยก่อนที่เราจะไปทำก้อนเนาะอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพจสวนองุ่นบ้านดิน วันนี้สวัสดีค่ะ